นี่คือเก้าอี้นวดที่รู้วิธีฆ่าคน ผู้ชายเพิ่งอาบน้ำเสร็จก็นั่งบนเก้าอี้เพื่อพักผ่อน แต่ไม่นานเขาก็พบความผิดปกติ เก้าอี้นวดเริ่มแน่นขึ้นเรื่อยๆ เขาเรียกแม่บ้านอัจฉริยะแต่เก้าอี้ก็แน่นขึ้นเรื่อยๆ ผู้ชายอยากออกไปแต่ทำอะไรไม่ได้แล้ว เส้นเลือดของเขาเริ่มแตกตาทั้งสองข้างเป็นเลือด แล้วมันก็แตกตอนนี้ภรรยาของเขากำลังถือแก้วไวน์ค่อยๆเดินไปต้องการมีเซ็กกับสามีของเธอ แต่เมื่อหันเก้าอี้กลับมาผู้หญิงก็ตกใจกลัวมาก ตอนนั้นเธออยากช่วยสามีออกมาแต่เก้าอี้หนีบแน่นเกินไป เธอกำลังจะโทรแจ้งตำรวจแต่โทรศัพท์กลับไม่มีสัญญาณ ในเวลานี้เธอก็คิดว่าต้องถอดปลั๊กออก แต่เมื่อเธอถอดปลั๊กแล้วปลั๊กไฟก็ระเบิดทำให้เธอหมดสติ พอตื่นขึ้นมาเก้าอี้นวดก็ยังบีบอยู่ สุดท้ายสมองของผู้ชายก็ระเบิดเหมือนลูกโป่งเลยเลือดสาดกระเซ็นบนใบหน้าของหญิงสาว ไม่กี่วันต่อมามีเพื่อนหนุ่มสาวหกคนเข้าไปในอพาร์ตเมนต์สังหารคนแห่งนี้ นี่คืออพาร์ตเมนต์ที่ฉลาดที่สุด ไม่มีกุญแจเลย แค่สแกนรูม่านตาเพื่อเข้าบ้านและแม่บ้านอัจฉริยะของบ้านหลังนี้ มาโกมีอยู่ทั่วทุกที่ในบ้าน แค่คุณเรียกเบาๆมันก็จะตอบ กระจกในห้องล้วนแต่เป็นหน้าจออัจฉริยะ มันสามารถให้ข้อมูลทั้งหมดที่คุณต้องการ กระจกทุกบานในบ้านเป็นกล้องอัตโนมัติสามารถจับภาพที่ดีที่สุดของคุณได้ทุกที่ทุกเวลา และผนังของเหลวในห้องสามารถเปลี่ยนสีได้ แล้วแต่อารมณ์ของเจ้าของ ถูกต้องแล้วข้างนอกมีสระว่ายน้ำที่สุดยอดมาก หนุ่มสาวกลุ่มนี้ที่เพิ่งมาที่นี่ก็ชอบที่นี่มาก พวกเขาไล่ล่ากันในสระเล่นเพลินจนมืด แต่นี่มันเลยเที่ยงคืนไปแล้ว มาโกเริ่มการล่าของมัน หุ่นยนต์ทำความสะอาดสระว่ายน้ำลงมือเป็นตัวแรก คุณเคยเห็นหุ่นยนต์ทำความสะอาดสระว่ายน้ำฆ่าคนหรือยัง วินาทีที่แล้วหญิงสาวกำลังเซลฟี่แต่แล้วก็หายไป เธอดำน้ำขึ้นและลงในน้ำ เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังดึงเธอเขย่าเธอจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง เสียงกรีดร้องของเธอดึงดูดเพื่อนๆที่กำลังนั่งคุยกันอยู่ พวกเขารีบกระโดดลงไปในสระดึงหญิงสาวขึ้นมา ส่วนท่อใต้น้ำก็ถอยกลับอย่างเงียบๆ หนุ่มสาวกลุ่มนี้นึกว่าหุ่นยนต์ไม่ระวังเลยจับขาของหญิงสาว ไม่รู้ว่าอพาร์ตเมนต์นี้กำลังฆ่าคน แม้จะกลัวแต่กลุ่มวัยรุ่นยังไม่เข้านอน พวกเขากลับไปที่ห้องนั่งเล่นเพื่อพูดคุยกันต่อ แต่เมื่อพูดถึงรสนิยมทางเพศแม่บ้านมาโกก็เข้าร่วมด้วย และใช้ของเหลวลับเพื่อสร้างผู้ชายสองคน แล้วให้พวกเขาจูบการแสดงออกในการทำงานของมาโกทำให้คนอยากรู้อยากเห็นอย่างมาก นอกจากนี้มาโกยังเตรียมของขวัญให้แขกแต่ละคนในห้องอีกด้วย เช่นผู้ชายคนนี้ของขวัญที่เขาได้รับคือหญ้าที่เขาชอบที่สุด และคู่นี้ก็ได้ของเล่นชิ้นโปรด เมื่อพวกเขากำลังจะก้าวเข้าไปในหลุมแห่งรักเดวอนที่อยู่ด้านล่างก็พบว่าเพดานเหมือนจะค่อยๆลงมา และตรงมุมห้องของเหลวสีขาวขุ่นกำลังล้นออกมา ตอนนี้เคล่าก็เห็นบางอย่างผิดปกติ ใช่เพดานกำลังลดต่ำลงเรื่อยๆเคล่ากำลังจะแก้มัดแฟนหนุ่มแต่ในห้องไม่มีกุญแจ เธอต้องการที่จะทำลายเชือกแต่ไม่ทันแล้ว เดวอนบอกให้เธอหนีไปแต่เธอไม่ทำ เขาใช้กำลังผลักแฟนสาวลงจากเตียง แต่พื้นเป็นของเหลวสีขาวขุ่นทั้งหมด เคล่าติดอยู่ที่พื้น เพดานเริ่มต่ำลงเรื่อยๆ แต่เมื่อกำลังจะบดขยี้เดวอน เพดานถูกก้อบล็อกโดยปูนซีเมนต์ที่ยื่นออกมาบนหัวเตียง ทั้งสองถอนหายใจอย่างโล่งอก แต่ตอนนี้เดวอนกลับพบว่าของเหลวกำลังจะหกเข้าเต้ารับไฟฟ้า เขาอยากจะหยุดแต่มันก็สายเกินไป กระแสไฟไหลผ่านของเหลวสีขาวทำให้เคล่าเสียชีวิต เดวอนโกรธและใช้กำลังทั้งหมดของเขาเพื่อทำลายโซ่ แต่ทันทีที่ตกกระทบพื้นของเหลวสีขาวก็เกาะติดเขา ปูนแท่งเดียวนั้นก็รับน้ำหนักเพดานไม่ได้ เพดานกดทับร่างของชายหนุ่มลดต่ำลงเรื่อยๆ ในที่สุดใบหน้าของเขาก็ถูกกดลงในของเหลวสีขาวจนหายใจไม่ออกและเสียชีวิต วันรุ่งขึ้น มาโกสร้างหุ่นปลอมสองคนขึ้นมาผ่านใบหน้าเพื่อนคู่นั้นแต่เมื่อมันกำลังจะฆ่าคนที่เหลืออีกสี่คนหญิงสาวคนนี้กำลังออกกำลังกายก้นอยู่จู่ๆอานรถก็สูงขึ้นเธอต้องการที่จะกดมันลงแต่ที่ความสูงนี้เธอไปเอื้อมมือไปไม่ถึงอานสูงขึ้นเรื่อยๆหญิงสาวร้องขอความช่วยเหลือแต่คนในห้องไม่ได้ยินเพราะบ้านหลังนี้เก็บเสียงดีมากผู้ชายคนนี้อยู่ในครัวหยิบแก้วโซดาหุ่นยนต์อัจฉริยะมาโกเตรียมไว้ให้เขาแต่เขาหารู้ไม่ว่าเมื่อโซดาหยดลงหนึ่งหยดมันกัดกินตู้น้ำร้อนเพราะกระหายน้ำมากเขาจึงดื่มจนหมดแล้วเล็กซี่ทนไม่ไหวและตะร้องตะโกนขึ้นตอนนี้เพื่อนๆของได้ยินเสียงของเธอแล้วพวกเขารีบวิ่งออกมาโชคดีที่เธอเสียนิ้วไปเพียงนิ้วเดียวแต่เมื่อพวกเขากลับเข้าไปข้างในก็เห็นเพื่อนตัวเองกำลังพ่นเลือดออกมาอยู่ได้ไม่นานเขาก็เสียชีวิตตระหนักได้ถึงอันตรายพวกเขาจึงตั้งใจที่จะออกจากบ้านนี้โดยเร็วที่สุดตอนนี้มาโกไม่ได้ซ่อนอีกต่อไปมันต้องการที่จะจบชีวิตพวกเขาฮันนาดึงทั้งสองคนวิ่งเข้าไปในห้องของเธอปรากฏว่าตอนที่เข้ามาในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้เธอเกิดมีความสงสัยเพราะมาโกฉลาดมากฉลาดจนกลัวเธอเดิมที่เธอเป็นโปรแกรมเมอร์หลังจากเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ก็เขียนกำแพงป้องกันเหมือนไวรัสเพื่อให้ห้องนี้หยุดมาโกไว้ชั่วคราวแต่สิ่งนี้นี่อยู่ได้ไม่นานพวกเขาต้องออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเพิ่งเดินออกจากประตูหุ่นปลอมสองคนก็หยุดพวกเขาไว้เคล่าไล่ตามเล็กซี่ส่วนเดวอนก็บีบคอดรูระหว่างการต่อสู้เล็กซี่เตะและฆ่าผู้หญิงตัวปลอมด้วยการเตะเพียงครั้งเดียวส่วนเดวอนก็ถูกดรูใช้เลื่อยไฟฟ้าเจาะคอแต่ในขณะที่วิ่งหนีเล็กซี่เหยียบผมบนพื้นแล้วล้มลงอย่างแรงจนเสียชีวิตฮันนารู้ว่าไม่สามารถหนีผ่านประตูหลักได้เธอจึงพาดรูไปหาเซิร์ฟเวอร์ของมาโกเห็นเครื่องเก่าๆแบบนี้ไม่เหมือนกับผลิตภัณฑ์อัจฉริยะเลยแต่เธอยังคงเสียบ ยู เอส บี เพื่อใช้ไวรัสที่ทำเองจัดการกับมาโกเมื่อสัญญาณเตือนภัยของทั้งบ้านดังขึ้นทั้งสองก็วิ่งออกจากอพาร์ตเมนต์แต่มาโกทุบกระจกออกมาจับพวกเขากลับเข้าไปในอพาร์ตเมนต์เมื่อฮันนาตื่นขึ้นก็พบว่ารูถูกมัดอยู่บนเก้าอี้นวดและมาโกก็กลายเป็นเล็กซี่และปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาทั้งสองตอนนี้มันต้องการหนีบทรูให้ตายคำวิงวอนของฮันนาทำให้มาโกเห็นใจมาโกปล่อยรูให้ทั้งคู่ได้ก่อนแต่ไม่นานหลังจากนั้นแขนเหล็กก็แทงทะลุท้องของฮันนาปรากฏว่ามาโกฆ่าคนด้วยหลายวิธีแบบนี้เพราะอยากเห็นอารมณ์มนุษย์ทุกรูปแบบและทำให้มันเหมือนมนุษย์มากขึ้นแต่รูไม่เพียงไม่รู้สึกเจ็บปวดแต่ยังหัวเราะออกมาดังเพราะฮันนาตัวจริงยังมีชีวิตอยู่และปรากฏตัวที่ด้านหลังมาโกและสิ่งที่เพิ่งตายไปก็เป็นแค่โปรแกรมมาโกโกรธและควบคุมแขนเหล็กเพื่อฆ่าเธอแต่ก็ยังเป็นแค่ของหุ่นปลอมมาโกอยากจะบีบคอรูให้ตายแต่ผลลัพธ์ก็เหมือนเดิมปรากฏว่าเมื่อกี้ทั้งสองคนไม่ได้วิ่งออกไปจากอพาร์ตเมนต์เลยและใช้รหัสของมาโกเพื่อสร้างสำเนาของตัวเองหลายชุดเพื่อกำจัดมาโกฮันนายังสร้างเพื่อนที่ตายแล้วของเธอด้วยควบคุมพวกเขาให้โจมตีมาโกเมื่อมาโกเปิดโปรแกรมป้องกันไวรัสอัตโนมัติทั้งสองคนก็วิ่งออกมามาโกในร่างมนุษย์ของไม่สามารถยืนได้ด้วยแขนขาที่แยกจากกันท่าสุดท้ายของฮันนาจากนั้นออกจากคฤหาสน์ไปกับดรูแต่ทันทีที่เธอเดินออกจากประตูรูที่กำลังไปกับเธอกลับกลายเป็นหุ่นปลอมในที่สุดเธอก็รู้ว่าตัวเองถูกมาโกหลอกทุกอย่างที่เธอทำคือบททดสอบของมาโกเธอนั่งร้องไห้ในรถอย่างเจ็บปวดแต่เมื่อเธอสตาร์ทรถจู่ๆเสียงที่คุ้นเคยของมาโกก็ดังขึ้นจากข้างในสวัสดีฮันนา